ว่าความแม่นของผมนี้ จะแม่นขนาดไหน ไทยอ้อมปืน ผมว่าไทยอ้อมปืนไหมโอ้ย What the fuck? สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ทดสอบปืนบีบีกันรุ่นอะไรก็ไม่รู้ รุ่นวาโดอิจิมอนจินะครับ นี่ก็คือไส้ในของมัน มันเป็นแม็กนะครับ มันเป็นกระบอกเหล็ก ใช้ยิงไล่นกไล่กา และวันนี้ผมก็จะมาทดลองให้ท่านผู้ชมดูว่า มันแรงแค่ไหนนะครับผมจะโดยการเอาหมักแตงโมที่ผมปลูกไว้เป็นเวลานาน มาทดลองในจุดที่ จุดที่หนึ่งก็คือจ่อที่ลูกนะครับจุดที่สองก็คือตรงไม้นี้แล้วก็จุดที่สามก็คือตรงไม้นั้นนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมก็อดทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ใส่ลูกกระสุนกันเลย ใส่กระสุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาจุดแรกก็คือจุดจอด ของลูกแตงโม เฮ้ยอันนี้มันมีสองนัดนะถ้าเป็นแบบนี้มันกระชากสองนัดนะครับโอเคโอเค แม่งเฮ้ยมันฆ่าว่ะอดเมียง ห่างกับลงโคก เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เออ เข้าไหมเข้า โหดูสิ มาดู มันเข้าไปในลูกเลยนะครับท่านผู้ชม มันไม่ค่อยแรงนะที่แรกผมนึกว่าจะแรง โอเคเราจะมาจุดที่สองกันเลย ว่าความแม่นของผมนี้ จะแม่นขนาดไหน เฮ้ยไม่แม่นว่ะ มา โอ้ผมก็แม่นอยู่นะ เฮ้ยไม่แม่นว่ะมาต่อไปจุดที่สาม มาวัดกันที่ความแม่นของผมนะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ติดด้วยอ่ะ ติดแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย หมดกระสุนโอเคผมไม่สะใจแล้ว เพราะว่ายิงไกลมันก็ ติดแล้วก็ฟงออกกระเด็น ทีนี้ผมจะมายิงจ้อๆเลย มันก็สะใจดี นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย กระเด็นว่ะ นี่แน่ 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 เฮ้ย หมดกระสุนแล้ว นัดนี้เป็นสองนัดสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่านะเจ็ดร้อยบาทมันก็ เหมือนกับปืนของเล่นเด็กน้อยอ่ะ มันก็ไม่มีดีอะไรเท่าไหร่นะ ก็แค่นี้อ่ะ ไม่สู้กับเราเอา ก้อนหินนะครับ มาดึก แรงกว่านี้พันล้านเท่า โอเค ผมจะไปหาก้อนหินมาดึก โชว์ทุกคนนะว่ามันจะแรงกว่าปืนนี้ไหม ราคาเจ็ดร้อยกับ มือผมเปล่าๆนะว่าอันไหนจะแรงกว่ากัน โอเคครับผมก็หาหินมา กับฐานนะดูซิว่าผมแรงกว่าปืนไหม นี่แน่โอ้โห มือของผมกับกระสุน อันไหนมันแรงกว่ากันกันเหรอดูนี่ นี่ นี่ ปืนเจ็ดร้อย กับมือศูนย์บาทแต่มากับกำเนิด อันนี้ กากมากนะครับ ผู้เล่นมันก็ดีอยู่ ถ้าระยะไกลแบบว่าไก่มากิน แตงโมเราใช่ไหม เราก็ยิงยิงยิง หรือมากินมะพริกเรา แล้วก็ยิงยิงยิงไล่มัน โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นแค่นี้นะ เหนื่อยมากเลย